รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าจีนเป็นอาณาจักรแห่งเครื่องเซรามิก ซึ่งในภาษาอังกฤษคำว่าจีนและเครื่องเซรามิกต่างก็เรียกว่าไชน่า จีนมีประวัติศาสตร์การใช้เครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเซรามิกมาเนิ่นนาน มีเมืองหลวงแห่งเครื่องเซรามิกหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นจิงเต๋อเจิ้น หลี่หลิง ถังซาน ไต้จิ๋ว และหลงเฉียน แต่คุณผู้ชมอาจไม่ทราบว่าเมืองจือปัวของมณฑลซานตงทางภาคตะวันออกของจีน ก็มีประวัติศาสตร์การผลิตเครื่องเซรามิกที่ยาวนานที่สุด เป็นหนึ่งในเมืองหลวงเซรามิกที่เก่าแก่ที่สุดของจีน และยังคงเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตเครื่องเซรามิกที่สำคัญที่สุดของจีนจนถึงทุกวันนี้ จือปัวเป็นหนึ่งในเขตที่คิดค้นผลิตและใช้เครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดของจีน ภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษสมัยโบราณของจือปัวช่างน่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ จือปัวเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เมื่อ 10,000 ปีก่อนนั้น บรรพบุรุษของชาวจือปัวก็เริ่มผลิตเครื่องปั้นดินเผากันแล้ว ซากเตาเครื่องปั้นดินเผาที่ซากปรักหักพังวัฒนธรรมโฮหลี่ในเขตจือปัวของเมืองจือปัวถูกเรียกว่าเป็นเตาเผาที่หนึ่งของจีน เวลาผ่านไปไม่นาน เครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตในจือปัวก็พัฒนาถึงระดับที่สูงมาก ไม่ว่าในด้านประเภท รูปทรง ขนาดและการใช้งาน นี่เป็นแก้วดินเผาเปลือกไข่หูจับสูง ที่ถูกขุดพบในซากปรักหักพังวัฒนธรรมหลงซานที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา เครื่องเซรามิกและเครื่องเคลือบหลิวหลี จีน จือปัว มันมีอายุประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ปีแล้ว เนื้อของภาชนะบางพอๆกับเปลือกไข่ สะท้อนถึงทักษะการผลิตเครื่องปั้นดินเผาอันยอดเยี่ยมในสมัยนั้น น่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ ในยุคดึกดำบรรพ์เครื่องปั้นดินเผาเป็นเครื่องมือสำคัญในวิถีชีวิตของผู้คน ถูกใช้งานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลายด้าน ถือเป็นผลิตภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูงอย่างไร้ข้อกังขา
ความมหัศจรรย์ของดินและไฟได้สืบทอดมาเป็นเวลาหมื่นปี ได้สร้างงานศิลปะชั้นเยี่ยมนับไม่ถ้วน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากมากในโลก
ในแง่ศิลปกรรมและคุณค่านั้น เครื่องเซรามิกที่เคลือบด้วยวัสดุเคลือบอันสวยงาม ย่อมมีระดับที่เหนือกว่าเครื่องปั้นดินเผาอย่างมาก เตาไจ้หลี่ในจือปัวเป็นแหล่งผลิตเครื่องเซรามิกชิงฉือซึ่งเป็นเครื่องเคลือบระยะต้นของเครื่องเซรามิกในพื้นที่ภาคเหนือของจีน ซึ่งเครื่องเซรามิกในระยะต้นนั้นมีสีสันที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่ก็พอจะนึกออกได้ว่าการเคลือบผิวบนเครื่องปั้นดินเผาซึ่งใช้วัสดุที่ต่างกันและอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันในเตาเผาทำให้เกิดสีสันที่แตกต่างกันช่างเป็นความคิดที่สร้างสรรค์จริงๆค่ะ จินตนาการได้ว่าคนโบราณเมื่อมองเห็นเครื่องเคลือบที่มีสีสันอันหลากหลายซึ่งเกิดจากการเผาไฟเป็นครั้งแรกนั้นจะรู้สึกตื่นเต้นมากขนาดไหน การปรับปรุงและพัฒนาทักษะการผลิตได้นำมาซึ่งความหลากหลายและการควบคุมได้ทางฟิสิกส์ เครื่องเซรามิกมีพื้นที่การใช้งานมากขึ้นและมีประโยชน์การใช้งานที่หลากหลายขึ้น แม้แต่จักรพรรดิก็ยังเลือกเตาเผาบางแห่งเพื่อผลิตเครื่องเซรามิกให้กับราชสำนักโดยเฉพาะ เครื่องเซรามิกถือเป็นผลิตภัณฑ์อันเป็นเอกลักษณ์ของจีนถูกส่งออกไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วโลกได้สร้างรายได้มหาศาลให้กับจีนและก็สร้างชื่อเสียงให้กับจีนว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องเซรามิกด้วย เครื่องเซรามิกที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเครื่องเซรามิกและเครื่องเคลือบหลิวหลีจือปัวจำนวนมากมีความวิจิตรงดงามและทรงคุณค่ามาก ในปัจจุบันเครื่องเซรามิกของจักรพรรดิชิ้นหนึ่งจะมีคุณค่าตั้งแต่10 ล้านหยวนไปจนถึง100 ล้านหยวนเลยทีเดียว
การใช้ประโยชน์จากเซรามิกไม่เพียงแค่ชื่นชมความงดงามเท่านั้น แต่ยังสามารถยกคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้สูงขึ้นได้ด้วย ทำให้ชีวิตประจำวันกลายเป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลินค่ะ
ทักษะการผลิตเครื่องเซรามิกสมัยโบราณพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ทั้งได้รับการสืบทอดกันมาและยังได้พัฒนาขึ้นด้วย ในห้องจัดแสดงของบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวัฒนธรรมหวากวางกัวฉือจือปัว หลิวหลงได้ชื่นชมเครื่องเซรามิกอันยอดเยี่ยมมากมาย วิสาหกิจที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1961 แห่งนี้ได้สืบทอดทักษะการผลิตเครื่องเซรามิกแบบดั้งเดิมและยังนำทักษะและอุปกรณ์การผลิตเครื่องเซรามิกที่ทันสมัยที่สุดในโลกเข้ามาใช้ ทั้งยังได้พัฒนาสิ่งใหม่ๆจนกลายเป็นหนึ่งในวิสาหกิจแนวหน้าในด้านการผลิตเครื่องเซรามิกของโลก นายเหอเหยียนเป็นปรมาจารย์ศิลปะเครื่องเซรามิกระดับชาติและเป็นหัวหน้าผู้กำกับการออกแบบเครื่องเซรามิกของวิสาหกิจหวากวางกัวฉือ ผลงานของเขาเคยได้รับรางวัลของจีนและระดับสากลหลายรายการ มีองค์กรที่ทรงอิทธิพลหลายองค์กร เช่น พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีน นำผลงานของเขาไปเก็บสะสม เขาได้แนะนำผลงานชุดหนึ่งของเขาให้กับหลิวหลงว่า
这一款是2014年，在这个 APEC 会议在北京召开，这样就是我们参加 APEC 会议的21国首脑来使用这一套餐具。这一套餐具呢，它的原料就是华光国瓷发明专利的这个天然矿物的合成的骨质瓷，它材质细腻、光润、通透，体现了目前在我们国内最高水平的制瓷的材料和制瓷的工艺。
นายเหอเหยียนกล่าวว่าป้านชานี้ทำขึ้นเพื่อให้ประมุขของประเทศต่างๆใช้การในงานเลี้ยงการประชุมเอเปก มีรูปทรงที่เรียบง่ายดูสง่าสะท้อนให้เห็นถึงการออกแบบที่เรียบง่ายมากในวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน โดยใช้สีสัน6สีในสมัยราชวงศ์หมิงเมื่อ500ปีก่อนและได้เพิ่มสีสันสมัยใหม่อีกด้วยรวม13สีเลยทีเดียวเป็นตัวแทนของการผลิตเครื่องเซรามิกที่ใช้ในชีวิตประจำวันระดับสูงสุดของจีนในปัจจุบันได้เลย เครื่องใช้สำหรับรับประทานอาหารชุดนี้เป็นเครื่องเซรามิกชิงฉือแบบดั้งเดิมของจีน ถูกใช้ในงานเลี้ยง การทำงาน และการพักประชุมทั้งหมดในการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ชิงเต่าเมื่อปี 2018 เครื่องเซรามิกที่หวากวางกัวฉือมีสิทธิบัตรชุดนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุดิบเรียบเนียนและโปร่งใสที่สุดในบรรดาเครื่องเซรามิกชิงฉือ เป็นอุปกรณ์ดื่มชาชิงฉือระดับสูงสุดของจีนในปัจจุบัน เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ชุดนี้ นายเหอเหยียนกล่าวด้วยความภูมิใจว่า
非常严格的配方，严格的烧成温度，从它原料开始，一直到最后一道工序，非常严格。上合青岛峰会选择了这个，也把青瓷带到了国宴上。自古以来，这个青瓷啊，能够在国家元首的餐桌上，这是最好的一个。
เซรามิกจือปัวไม่เพียงแค่มีอดีตที่รุ่งโรจน์เท่านั้น วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ และความคิดสร้างสรรค์ก็ทำให้เซรามิกของจือปัวแวววาวสะดุดตาได้รับฉายานามว่าเป็นเซรามิกแห่งชาติ
การสนับสนุนของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่เพียงแค่ทำให้ภาพลักษณ์ภายนอกและการใช้งานของเครื่องเซรามิกได้รับการพัฒนาก้าวหน้าอย่างไม่เคยมีมาก่อนเท่านั้น แต่ยังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงให้กับการดำรงชีวิตของมนุษยชาติอีกด้วย ในพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา เครื่องเซรามิกและเครื่องเคลือบเหลวหลีจือปัวยังได้จัดแสดงตัวอย่างของการใช้งานเครื่องเซรามิกในด้านรถไฟความเร็วสูง การบินอวกาศ และการรักษาพยาบาล อย่างเช่น เครื่องเซรามิกไร้ตะกั่วที่หัวกวางกัวฉือได้วิจัยและพัฒนาด้วยตนเอง ซึ่งสามารถยับยั้งแบคทีเรีย เช่น เชื้ออีโคไลได้ถึง100%และจะไม่คายสารตะกั่วและแคดเมียมออกมาแม้เพียงน้อยนิด ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพของผู้ใช้อย่างมาก ในจือปัวที่เป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องเซรามิกอันเก่าแก่ เครื่องเซรามิกซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจีนกำลังแสดงความรุ่งโรจน์ครั้งใหม่ มาถึงจือปัวซึ่งเป็นเมืองแห่งพิพิธภัณฑ์แล้ว จะต้องไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ให้มากเข้าไว้ ในรายการวันนี้หลิวหลงก็จะพาคุณผู้ชมไปเข้าชมพิพิธภัณฑ์3แห่งที่มีเฉพาะในเมืองจือปัว เพื่อสัมผัสและเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันยาวนาน รวมถึงวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของจือปัว พิพิธภัณฑ์แห่งแรกก็คือ พิพิธภัณฑ์รถโบราณค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของยานพาหนะนั้น เป็นการสะท้อนที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการของรถ การใช้งานของรถ และกฎเกณฑ์ในการใช้รถ ก็ล้วนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก น่าสนใจมากเลยค่ะ
การสร้างพิพิธภัณฑ์รถโบราณของจีน เริ่มต้นจากการค้นพบทางโบราณคดีที่บังเอิญมาก เมื่อปี 1990 ในระหว่างการสร้างทางด่วนจีหนานชิงเต่านั้น ได้ขุดพบหลุมฝังรถม้าขนาดใหญ่เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน ต่อจากนั้น 4 ปี ใต้ทางด่วนที่มีรถวิ่งผ่านนั้น พิพิธภัณฑ์รถโบราณก็ได้สร้างเสร็จและเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีรูปแบบสมบูรณ์ที่สุดและเป็นระบบที่สุดของจีน ในห้องจัดแสดงรถม้าที่ฝังอยู่ใต้ดินนั้น ได้รักษาไว้ซึ่งสภาพเดิมของซากโบราณ ซากของรถโบราณ 10 คันและม้า 38 ตัว ยังคงรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งยังคงเหลือชิ้นส่วนที่ครบถ้วน เผยเคล็ดลับการผลิตและการใช้รถม้าของคนโบราณให้คนปัจจุบันได้เห็นกัน ซากของรถม้าโบราณที่มีขนาดและความสมบูรณ์เช่นนี้หาได้ยากมากในโลก การฝังศพพร้อมด้วยรถม้าจำนวนมากขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในจือปัว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของก๊กฉีในสมัยนั้น และก็เป็นที่ตั้งของซากโบราณแห่งนี้ ในประวัติศาสตร์การประดิษฐ์และการใช้รถของคนโบราณ จากรถสภาพแรกเริ่มที่สุด ก็ค่อยๆปรับด้านความสมบูรณ์แบบ ความหรูหราและความสบายมากขึ้นเรื่อยๆ ประสิทธิภาพของการขนส่งก็เพิ่มขึ้นด้วย รถราค่อยๆกลายเป็นสัญลักษณ์ทางสถานภาพของคนโบราณ และมีข้อกำหนดอย่างเข้มงวดด้วย ระดับของรถ ความพิถีพิถันในการผลิตได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ส่วนประเภทของสัตว์ที่ใช้ในการลากรถก็เพิ่มขึ้นเช่นกันในพิพิธภัณฑ์รถโบราณของจีน จัดแสดงรถโบราณจำลองในแต่ละยุค ซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานที่ต่างกันรวม 19 คัน และยังมีชิ้นส่วนของรถในยุคสมัยต่างๆ เอกสาร ข้อมูล ภาพวาด และโมเดลที่เกี่ยวข้องกับรถอีกด้วยโดยเฉพาะรถที่ใช้เฉพาะในราชสำนักที่ล้วนเปี่ยมด้วยผลงานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนการตกแต่งขั้นสูงสุดของยุคสมัยนั้นๆ ไม่เพียงแค่ใช้ในการดำรงชีวิตเท่านั้น ในด้านการทหาร รถโบราณก็มีประโยชน์การใช้งานมากขึ้น และพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น รถยนต์ก้อนหิน รถกระแทกประตู รถสังเกตการณ์และรถติดบันไดสำหรับการเข้าโจมตีเมือง รถติดมีดสำหรับการขวางประตูเพื่อป้องกันเมือง ตลอดจนรถชี้ทิศทางและรถนับระยะทางในการเดินทัพในฐานะที่เป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับทุกส่วนในสังคมโบราณของจีน รถโบราณเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเรียนรู้สังคมจีนในสมัยโบราณ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2004 สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติได้ให้การรับรองว่าฟุตบอลมีถิ่นกำเนิดในเมืองจือโป๋ มลฑลซานตงของจีนเมื่อ 2,300 ปีก่อน ซึ่งชู่จือในสมัยโบราณของจีนก็เป็นต้นฉบับของฟุตบอลในปัจจุบัน ดังนั้นพิพิธภัณฑ์แห่งที่สองที่เราจะไปเยี่ยมชมก็คือพิพิธภัณฑ์ชู่จือค่ะ ถึงแม้ว่าฟุตบอลของจีนจะทำผลงานได้แย่ลงเรื่อยๆ แต่จีนกลับเป็นแหล่งที่มาของกีฬาฟุตบอลแห่งมวลมนุษยชาตินี่เอง ฟุตบอลในสมัยโบราณของจีนเรียกว่าชู่จือ ซึ่งคำว่าชู่ก็หมายถึงเตะ ส่วนคำว่าจือหมายถึงลูกบอล ในหนังสือโบราณของจีนหลายเล่มได้บันทึกเกี่ยวกับการเตะชู่จือของชาวจีนโบราณเอาไว้ ซึ่งชู่จือเกิดขึ้นในค่ายทหาร เป็นวิธีการฝึกทหารอย่างหนึ่ง กระทั่งราชวงศ์ถังเมื่อศตวรรษที่ 7 ชู่จือได้รับการยอมรับทั่วไปในสังคม จวบจนก่อนที่ราชวงศ์ซ่งจะสิ้นสุดลงเมื่อศตวรรษที่ 14 ในสังคมจีนแม้ว่าราชสำนักขุนนาง พ่อค้าและสามัญชนล้วนชอบเล่นชู่จือกัน
คงคิดไม่ถึงเลยว่าต้นกำเนิดที่เก่าแก่ที่สุดของฟุตบอลสมัยใหม่อยู่ในจือปัวของประเทศจีนนี่เอง แม้ว่าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากแต่ก็ให้ความสนุกสนานและน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ชู่จือหรือฟุตบอลในสมัยโบราณนั้นโดยทั่วไปจะเย็บด้วยหนังอ่อนของวัว กติกาการแข่งขันจะแตกต่างกันไปตามยุคสมัย แต่โดยทั่วไปจะแบ่งเป็นสองทีม ห้ามใช้มือและแขน หากเตะบอลเข้าประตูหรือกระเช้าของอีกฝ่ายได้ ก็จะได้คะแนน ทีมที่ได้รับคะแนนมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าในการแข่งขันชู่จือที่จัดขึ้นในพระราชวังนั้น เคยมีจักรพรรดิหลายพระองค์ส่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติย่อมประกอบด้วยบุคคลทางประวัติศาสตร์อยู่เสมอ จือปัวก็เคยถือกำเนิดบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์หลายคน ในบรรดานักประพันธ์ของจีน ผูซุงหลิง นักประพันธ์ชาวจือปัวก็มีบทบาททรงอิทธิพลอย่างยิ่ง เหลียวใจจื้อยี่ที่เขาเป็นผู้ประพันธ์ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดของเรื่องสั้นสมัยโบราณของจีน
ผู้ทรงหลิงเป็นนักประพันธ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์วรรณคดีของจีน เรื่องมาหลายยุคสมัยด้วยวรรณกรรมเพียงเรื่องเดียว เราไปเรียนรู้เรื่องราวของผู้ทรงหลิงกันเถอะค่ะ
ผู้ทรงหลิงไม่เคยประสบความสำเร็จในการสอบราชการเลย เขาประกอบอาชีพครู ห้องนี้ก็เคยเป็นบ้านเก่าที่ผู้ทรงหลิงพักผ่อนและทำงานอยู่ ภาพวาดนี้วาดขึ้นในปี 1713 ซึ่งเขาอายุได้ 74 ปี ผู้ทรงหลิงกล่าวว่าภาพนี้เหมือนตัวจริงมาก เขาเคยใช้ชีวิตที่นี่นานกว่า 30 ปี เรื่องราวหลายเรื่องในเหลียวใจจื้อยี่ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าประหลาดจากห้องหนังสือ อย่างเรื่องดังๆที่คนไทยรู้จักกัน เช่น เรื่องโปเยโปโลเย ก็เขียนขึ้นที่นี่ คนรุ่นหลัง10 รุ่นของผู้ทรงหลิง ล้วนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ในปัจจุบันบ้านเก่าเหลือเพียงห้องเดียวเท่านั้น ห้องอื่นๆล้วนสร้างขึ้นใหม่เมื่อคราวก่อตั้งหอลำลึก ผู้ทรงหลิงมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางของราชวงศ์ชิง ระหว่างศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ในเหลียวใจจื้อยี่ เขาได้เขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจและเซียนจิ้งจอกรวม 491 เรื่อง สะท้อนถึงสภาพทางสังคมในสมัยนั้น พรรณนาถึงความผูกพันที่แท้จริงในโลกมนุษย์ เสียดสีความอับลักษณ์ของสังคม ซึ่งมีหลายเรื่องเป็นที่รู้จักทั่วไปในหมู่ชาวจีน และได้รับการดัดแปลงเป็นงิ้ว ภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์
แม้ว่าจะเป็นวรรณกรรมที่เล่าเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เรื่องที่เล่านั้นก็สื่อถึงจริยธรรมและความผูกพันที่แท้จริงของโลกมนุษย์ค่ะ
เหลียวใจจื้อยี่ถูกตีพิมพ์และจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดเวอร์ชั่นต่างๆมากมาย ได้รับความนิยมจากผู้อ่านทุกยุคสมัย เอาล่ะ หลิวหลงก็จะอ่านเหลียวใจจื้อยี่อย่างจริงจังบ้างละค่ะ ส่วนการเดินทางในจือปัวก็จะสิ้นสุดลงที่นี่ ในรายการสัปดาห์หน้า เราจะพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งใหม่ค่ะ